ครบห้านาทีแล้วให้เราเปิดฝา โอ้ นี่นะครับ ทั้งไก่แล้วก็มันหอมหัวใหญ่ของเราสุกนิ่มดีแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลย
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะพามาทำแกงกะหรี่ไก่ สูตรนี้ทำง่ายมากๆทำออกมาแล้วได้หนึ่งถ้วยพอดีไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ พริกแกงกะหรี่ตราแม่พลอยหนึ่งซองห้าสิบกรัมน่องไก่ติดสะโพกหนึ่งชิ้นสองร้อยกรัมมันฝรั่งหนึ่งหัวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหอมหัวใหญ่ครึ่งหัว หัวกะทิสองร้อยห้าสิบกรัมหางกะทิสามร้อยกรัมน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับขั้นตอนแรกก็ให้เราสับไก่ก่อนเนื้อไก่นี้ซื้อมาจากตลาดก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับอันนี้แจ็คล้างเรียบร้อยแล้ว สับเป็นชิ้นๆนะครับ ใส่ถ้วยไว้ก่อน แล้วเราก็ปอกมันฝรั่งครับ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ อย่าให้ใหญ่จนเกินไปนะครับเดี๋ยวเขาจะสุกยาก แบบนี้ครับ ใส่ถ้วยไว้ก่อน แล้วเราก็หั่นหอมหัวใหญ่ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ใส่ถ้วยไว้ก่อน พอหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง แล้วใส่หัวกะทิลงไป พอกะทิของเราเดือดแล้วแจ็คก็จะใส่พริกแกงกะหรี่ลงไปวันนี้แจ็คใช้พริกแกงกะหรี่ตาแม่พลอยนะครับพริกแกงกะหรี่ตาแม่พลอยถึงเครื่องถึงรสพริกแกงแท้ๆจากธรรมชาติไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยนะครับ ฉีกซองได้เลย นี่ครับ บรรจุไว้อย่างดีในซองแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วเราก็คนจนกว่าพริกแกงจะมีกลิ่นหอม คนให้ละลายเลยครับ พอละลายแล้วมีกลิ่นหอมแบบนี้แล้วให้เราใส่ไก่ลงไป ตามด้วยมันฝรั่ง แล้วก็หางกะทิครับ แล้วให้เราปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย พอน้ำตาลละลายแล้วและน้ำก็เดือดขึ้นมาแบบนี้ให้เราปิดฝาทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีโดยลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนอ่อนครับ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วให้เราเปิดฝา โห สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากนะครับแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป คนให้เข้ากัน ปิดฝาอบไว้อีกห้านาที ครบห้านาทีแล้วให้เราเปิดฝา โอ้ นี่นะครับ ทั้งไก่แล้วก็มันหอมหัวใหญ่ของเราสุกนิ่มดีแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงกะหรี่ไก่ใส่ถ้วยได้เลยครับ นี่นะครับสูตรนี้จะได้หนึ่งถ้วยพอดี มาชิมกันได้เลยครับ อืม ดูความนุ่มของเนื้อไก่ครับ นี่นะครับไก่นุ่มหมดแล้ว อืม อร่อยเข้มข้นมากๆครับปรุงรสเพิ่มแค่เติมน้ำตาลแค่นั้นเองทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ